ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
นะครับปู่กำลังจะไปรับ หลานทั้งสองคนนะครับ ปู่กำลังไปรับหลานทั้งสองท่านนะครับ น้องโอมน้องน้ำมนต์นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะรออยู่ที่บ้านนะครับ แอดมินรอที่บ้าน ปูหาหมวกใส่ป่ะปู หาหมวกใส่อยู่ป่ะ ไม่เป็นไรนะ ปูว่าไม่เป็นไรครับ แข็งแรงครับ แข็งแรง กำลังจะไปรับหลานนะครับปู่กำลังจะไปรับหลาน
ล็อกบ้านเนาะ
ล็อกเลยครับ
ล็อกเลยจะเอากุญแจไปนี่เจ้า
ครับ กำลังจะล็อกบ้านนะครับ
กลัวเขาจะว่า
ล็อกบ้านก่อนไปรับหลานนะครับ กุญแจไว้กับเอ็มนะครับ เดี๋ยวไว้ถุงนะครับ โอเคครับ กุญแจอยู่กับแอดมินแล้วนะครับ กุญแจอยู่กับแอดมินแล้ว ปู่ล็อกบ้านแล้วนะครับ ฝากกุญแจไว้กับแอดนะครับ หายห่วงนะครับ เอาไว้กับแอดมินไม่มีปัญหานะครับ คืนนี้ก็อยู่กันยาวๆนะครับ อยู่กันยาวๆ ใช่ครับ ปู่รอบคอบนะครับ รอบคอบมาก กันไว้นะครับ กันไว้ วอร์มเครื่องนะครับ วอร์มเครื่อง เครื่องเย็น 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 วอร์มกัน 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 ได้ดีครับ <laughs> เครื่องเย็นครับเครื่องเย็น อ๋อ เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นนะครับเด็กแว้น วอร์มจังหน่อยปูวอร์มจังหน่อยเครื่องเย็น ได้แล้วได้แล้วไปแล้วนะครับ
รถได้ตาเอ้ยดูรถได้
ไปแล้ว มาแล้วน้องโอมน้องน้ำมนต์ กุญแจครับ กุญแจกับพี่ครับ โอเค เลิกเรียนมาแล้วนะครับ เข้าบ้านเลยเนาะเข้าบ้านเลยครับ
ว่าออกมาเร็ว จะลองอยู่
มาแล้วนะครับมาแล้ว
เอาแบบไป ไปถ่ายนะ ถ่ายขอถ่ายก่อนแล้วจะมาถ่าย
ถอนดีครับ ถอนมาดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าบังพระเอกกับนางเอกได้ มาแอป อะไรนะ สวัสดีค่ะฝาก
กด
ช่อง
MU9 Channel
MU9 Channel ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ